จู่ๆก็คือเหมือนกับป้าไก่คือปิดสวิตช์ตัวเองก็คือเราระหว่างที่พูดอยู่ก็ล้มลงไปเลย ถ้าเกิดเหตุที่ในประเทศไทยเนี่ยผมยังสามารถโทรหาเพื่อนหาญาติพี่น้องผมได้
สิบห้าวันที่อยู่ฮ่องกงเนี่ยคือค่ารักษาพยาบาลใครจะกรมธรรม์ที่คุณลูกค้าซื้อไปก็เพิ่งซื้อได้สามเดือนนะคะ
โทรมาเขาก็บอกว่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่พี่ไหมแต่พอโทรแล้วฟังเสียงอะหนูว่าใช่
กลุ่มแรกเลยครับที่เราเรียกว่าเป็นการคุ้มครองทั่วโลกนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของค่ารักษาที่เป็นค่ารักษาพยาบาลที่เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คุ้มครองแล้วก็เพียงแต่ต้องแสดงหลักฐานนะครับว่าในช่วงของระยะเวลา เก้าสิบ วันแรก นับจากวันที่เดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยอย่างนี้ครับ
เนี่ยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมักจะพบในผู้ป่วยที่อายุสูงขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ
มีสมองขาดเลือดหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะชักได้ รวมถึงยาที่เราให้เข้าไป เช่นยาฆ่าเชื้อบางตัวก็มีโอกาสทำให้เกิดอาการชักขึ้นได้เหมือนกันครับ
เราจะเน้นให้ตัวคนไข้เนี่ยสามารถกลับมาทำกิจวัตรประจำวันของเขาได้เนี่ยอย่างน้อยหกอย่างเนี่ยซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของคนทั่วไป